น้ำเอ่อ มันจะเป็นเจลใสๆสีส้มอืม นะคะกลิ่นหอมค่ะกลิ่นหอมนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแคปไปแคปไปนะคะทุกคนแคปให้นุ่นเห็นนะคะเขาจะได้เอ็นดูหนูนะคะทุกคนค่ะแคปไปให้นุ่นเห็นค่ะ แคปค่ะ <laughs> ไม่รู้ตื่นหรือยังนะคะถึงที่พักหรือยังก็ไม่รู้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะขอให้ขอบคุณค่ะเราเก้าอี้เสริมเก้าอี้เสริมวันนี้มาแน่นอนค่ะรอป้ายแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนค่ะอุ้ยมีคนซื้อด้วยหนูดูยังไงนี่หนูเปิดดูตรงไหน หนูเปิดดูตรงไหนคะอุ้ยขึ้นฮอตขึ้นฮอต <laughs> เออเอ็นดูหนูด้วยนะคะหนูเป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะคือเออเจ้าของแบรนด์เขาบังคับมานะคะ เขาบอกว่าถ้าจะให้เขาขึ้นนะคะต้องขายของให้เขาด้วยนะอืมช่วยหนูหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ขายของให้เขาด้วย <laughs> ขายของให้เขาด้วยเออเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์เขาจะ หยุมหัวเอานะคะทุกคน อืม เมื่อกี้วันที่หนึ่งใครอะไรดูจะอ๋อมาจ้ะอย่ามัวแต่ขายของนะคะดีๆนะคะของน้องนะคะเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะอุดหนุนหนูด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะกับแม่ค้ามือใหม่นะคะก็ลองดูค่ะแล้วก็จะฝากงานมาเลยค่ะฝากงานค่ะฝากงานนะคะวันที่หนึ่งพฤษภานี้นะคะน้องจะไปอีเวนต์ค่ะทุกคนค่ะเป็นอีเวนต์กับการกลับมารับอีเวนต์อีกครั้งในครั้งหนึ่งหนึ่งครั้งเลย พอดีเป็นอีเวนต์ของ ของพี่นะคะเป็นอีเวนต์ของเราเองนะคะของทีมงานเรานะคะแล้วก็จัดในนามของอ่า บี ไอ เอส Marketing Mix นะคะก็จะมีทีมงานสอนรักไปแล้วก็มีน้องนุ่นไปด้วยนะคะจัดงานที่เอ่อไปแสดงที่ ศูนย์ หอศูนย์ประชุม เศรษฐกิจ <laughs> ใช่ไหมพูดไม่ถูกกลัวพูดไม่หมดมันพอดีข้อมูลมันอยู่ในเครื่องนี้ทุกคนค่ะปัดซ้ายมือค่ะพี่ดูตรงออเดอร์จะเห็นคำว่า ได้กี่บ้านอีหลีบอกไหนซ้ายมือได้กี่บาทบอกซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือ ดูตรงไหน อุ๊ยไม่เห็น อ่ะเอาพูดต่อวันที่หนึ่งนะห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนจะมีอะไรให้ดูด้วยนะคะเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดให้นะคะเป็นเป็นอ่า เอ่อเป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยให้กับทุกคนที่อยู่ในกลุ่มจะได้ไม่เงียบไม่เหงากันเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะรอติดตามนะเราจะได้ขึ้นเวลาประมาณสี่โมงไม่เกินห้าโมงเย็นค่ะประมาณเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยเราจะได้ขึ้นนะโชว์นะคะทุกคนค่ะแล้วก็เรียนเชิญนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะไปร่วมงานได้นะคะทางงานผู้จัดเขาบอกว่าสามารถให้ เอฟ ซี ไปร่วมงานได้ด้วยไปชมได้ด้วยนะไปด้วยกันนะแล้วก็เหมือนจะมีจับของรางวัลที่ระลึกนิดๆหน่อยๆอะค่ะทุกคนค่ะไปร่วมด้วยช่วยกันนะไปดูด้วยกันนะใครอยู่ใกล้นะไปเจอกันได้นะคะหนึ่งพฤษภานะ หนึ่งพฤษภาเจอ พ่อออดด้วย เจอพ่อออดด้วยค่ะพ่อออดเราก็ไปนะเข้าฟรีเหรอคะน่าจะเข้าฟรีนะคะทุกคนค่ะอันนี้อันนี้เขาแจ้งมาว่าให้เชิญชวน เอฟ ซี เข้าไปดูได้นะคะเป็นงานของกระทรวงการคลังครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะคะทุกคน น้องเราได้เป็นพิธีเปิดวันแรกนะคะ อืมทีมงานเราได้เป็นพิธีเปิดวันแรกนะก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝากกันด้วยนะฝากกันด้วยไปไปชมกันได้นะใครที่ไม่ได้สะดวกไปหน้างานนะคะก็เดี๋ยวเราเอากลุ่มปิดเรานะคะกลุ่มปิดเราที่อยู่กันทุกคนตอนนี้ที่ใครเข้าไปอยู่ในกลุ่มตอนนี้นะคะจะได้ดูน้องนุ่นกับพ่อออดในงานนี้ด้วยนะเป็นอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ ใช่แล้วจัดโชว์พิธีเปิดเลยจ้า